Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับกับชนะของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราว แบล็คฮันนีมูน ของนูโน่กับไก่เดือยทอง สำหรับผลงานของนูโน่ เอสปิริโต ซานโตครับกุนซือชาวโปรตุเกสของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยต้องบอกว่ามันเปรียบเสมือน แบล็คฮันนีมูน จริงๆนะครับตอนแรกเนี่ยเปิดซีซั่นมาเก็บ9แต้มเต็มนะครับผมเปิดหัวด้วยการชนะแมนซิตี้แชมป์เก่า 1-0 ชนะวูฟ 1-0 แล้วก็ชนะวัตฟอร์ดไป 1-0 แต่ถ้าดูจากรูปเกมจริงๆแล้วต้องบอกว่าคนที่แบกเนี่ยไม่ใช่นูโน่แต่คนที่แบกคืออูโกยอริสนะครับแต่ทวารชาวฝรั่งเศสที่เซฟจนถุงมือแทบจะขาดนะครับแต่พอถึงช่วงพักเบรกทีมชาติรอบแรกนะครับทางนูโน่เองเนี่ยก็ไม่ได้แก้ไขจนท้ายที่สุดครับบอลลีกเนี่ยกลับมาเตะอีกรอบหนึ่งสเปอร์กลายเป็นทีมที่เสียทรงครับแพ้3เกมติดในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ทั้ง3เกมเลยนะครับและที่สำคัญคือเป็นการโดนยิง3ดอกทุกเกมครับ แพ้ต่อพาเลสไป 3-0 แพ้ต่อเชลซี 3-0 แล้วก็แพ้ต่ออาร์เซนอลไป 3-1 นะครับจากอันดับ1เนี่ยกลายเป็นค่อยๆล่วงลงมาอยู่ที่ 11 แต่พวกเขาเนี่ยก็กลับมาได้ครับอีก2เกมต่อมาคือการชนะแอสตันวิลล่า 2-1 แล้วก็ชนะนิวคาสเซิลไป 3-2 แต่ก็มาแพ้ใน2เกมล่าสุดนะครับผมแพ้ต่อเวสต์แฮมไป 1-0 และก็ล่าสุดแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 3-0 เรียกได้ว่าชะตาของนูโน เอสปิริโต ซานโตนั้นมันกำลังจะขาดแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแดเนียลเลวีครับประธานสโมสรเนี่ยต้องการที่จะปลดทางด้านของนูโน่แล้วนะครับเผลอๆว่าเช้ามาเนี่ยอาจจะมีการปลดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ช่วงที่ผมหลับไปนะครับผมเพราะว่าจนตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยแพ้ไปแล้ว5เกมนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหล่นไปอยู่ในโซนที่หมดลุ้นบอลยุโรปไปแล้วนะตอนนี้แม้แต่คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยอันดับก็ไม่ติดนะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นฤดูกาลแต่ฟอร์มของสเปอร์นั้นดูเงียบเชียบมากๆเลยนะครับรูปแบบการเล่นของสเปอร์นั้นไม่มีอะไรเลยนะครับกลางก็แย่แนวรุกก็ดูเงียบกริบโดยเฉพาะแฮร์รี่เคนก็ที่เหมือนกับหมดอะไรตายอยากจะย้ายเต็มทีแล้วแบบกูไม่อยากอยู่แล้วเว้ยปล่อยกูไปเถอะซึ่งเห็นแบบนี้สงสารเคนเหมือนกันนะครับแม่งโคตรทรมานเลยและโปรแกรมหน้าเนี่ยก็ต้องไปเยือนเอฟเวอร์ตันของราฟาเอลเบนิเตสต้องบอกว่าในตอนนี้ครับนูโนเอสปิริโตซานโตนั้นโคม่าจริงๆจะโดนปลดวันนี้วันไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันส่วนผลงานในคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ไม่ได้ดีเหมือนกันนะครับอยู่ที่3ของตารางนะครับผมมี4แต้มตามหลังวิเทสจากฮอลแลนด์แลนส์จากฝรั่งเศสมีแต้มเหนือมูราทีมจากสโลวีเนียทีมเดียวเท่านั้นนะครับจากนี้ต้องมารอดูเลยครับว่านูโน่จะอยู่ถึงเมื่อไหร่ไม่รู้พรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะโดนปลดแล้วหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เลวี่ต้องการหากุนซือใหม่แล้วและแฟนสเปอร์เนี่ยต้องการให้ใครมาคุมทัพแทนที่ของนูโน่ก็ลองคอมเมนต์มาได้ตอนแรกเหมือนจะดีครับแต่ว่ากลายเป็นแบล็คฮันนีมูนซะอย่างนั้นส่วนคาราบาวครับเข้าสู่รอบทีมสุดท้ายไปเจอกับเวสต์แฮมก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์และที่สำคัญครับเพิ่งจะแพ้เวสต์แฮมมา 1-0 ก็ต้องมาดูว่าสเปอร์นั้นจะเป็นอย่างไรในฤดูกาลนี้น่าสงสารแฮร์รี่เคนและก็ซอนเฮิร์นมินอย่างมากครับที่ผลงานของทีมนั้นมันย่ำแย่จริงๆครับ เรื่องเด็ด7ยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ